สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นอาณาจักรรัสเซียใหม่ได้กลายเป็นความฝันที่ล่มสลาย สงครามที่มีไว้เพื่อรักษาความรุ่งโรจน์ได้ทำให้ประเทศชาติเลือดไหล ล้มละลายและแตกแยก รัสเซียไม่ได้เป็นมหาอำนาจที่น่ากลัวอีกต่อไป กองทัพถูกถอย ถูกกบฏ และผู้นำถูกจนมุมด้วยความล้มเหลวของเขาเอง จักรวรรดิที่พยายามจะพิชิตตอนนี้กำลังพังทลายจากภายใน และอาจไม่มีทางย้อนกลับได้ ถล่ม MiG ยี่สิบเก้า พังคาสนาม ฟื้นชีพรถถังด้วยป้อมปืนโซเวียต ปูตินประสบปัญหาหนัก แพ้ทั้งภายในและภายนอก
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк, спасибо.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับแม้ว่าปูตินยังคงแสดงความแข็งแกร่งผ่านสาธารณะตลอดเวลาแต่เนื้อในของรัสเซียเองท่านผู้ชมครับมันไม่เป็นเหมือนที่เขาคิดปูตินยังคงยึดติดความยิ่งใหญ่ของรัสเซียในช่วงก่อนการรุกรานยูเครนแต่สงครามผ่านมาเกือบสี่ปีท่านผู้ชมครับจากกองทัพที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรสามารถทำสงครามได้กับทั้งโลกเลยครับแต่ปัจจุบันความยิ่งใหญ่แบบนั้นมันสลายไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับในช่วงต้นของสงครามปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียเคลื่อนกำลังพลหลายหมื่นรถถังยานเกราะหลายพันคันเคลื่อนขบวนไปตามถนนหวังยึดยูเครนให้ได้ในสามวันเจ็ดวันแต่ภาพเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับมันเหลือเพียงมอเตอร์ไซค์เก่ามอเตอร์ไซค์ห้างรถยนต์ไม่มีประตูพลเดินเท้านะครับพร้อมไปพร้อมไม้เท้าช่วยพยุงหมดแล้วซึ่งรถถังยานเกราะที่เคลื่อนขบวนเต็มถนนแบบเก่ารัสเซียยังทำสงครามต่อไปได้เพราะว่ายังได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากภายนอกกระสุนอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงกำลังพลนี่แหละครับจากเกาหลีเหนือเทคโนโลยีทางทหารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากจีนในประเทศตัวเองนี่แหละครับเศรษฐกิจก็พังทลายน้ำมันขาดแคลนไฟฟ้าดับส่งออกน้ำมันไม่ได้ทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันท่าเรือส่งน้ำมันท่อส่งน้ำมันรวมถึงกองเรือทะเลดำกองเรือเงานี่แหละครับทุกอย่างมันถูกถล่มถูกทำลายไปจากโดรนของยูเครนจนตอนปัจจุบันนี่แหละครับปูตินต้องไปกู้เงินจีน สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อมาทำสงครามต่อเพราะว่างบประมาณมันไม่พอใช้งานการถูกจำกัดเรื่องงบประมาณจากการขายน้ำมันไม่ได้และมันกลายเป็นวิกฤตปี สอง พันยี่สิบห้า นี่แหละครับทำให้รัสเซียต้องไปกู้เงินมาทำสงครามทั้งๆที่รัสเซียมีทรัพยากรมากมายนะครับมีน้ำมันแร่ธาตุถ่านหินเฉพาะแร่ธาตุถ่านหินน้ำมันนี่แหละครับลำพังขายน้ำมันอย่างเดียวขายแร่ธาตุอย่างเดียวมาหล่อเลี้ยงประชากรหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านคนนี่แหละครับสามารถเลี้ยงอยู่อยู่กินได้อย่างสบายๆแต่รัสเซียวางยุทธศาสตร์พลาดนะครับความเข้าใจผิดว่าจะทำสงครามภายในสามวันห้าวันแต่สงครามมันผ่านไปเกือบสี่ปีมันไปผ่านทุกอย่างของรัสเซียผ่านประชากรรัสเซียผ่านงบประมาณเศรษฐกิจรัสเซียทุกอย่างกันยังดิ่งเหวแต่สถานการณ์ที่รัสเซียยังคงทำสงครามได้นี่นะครับเพราะว่าเครดิตส่วนตัวของปูตินเองรวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากจีนเป็นด้านหลักแต่ไม่ใช่ว่าจีนจะมาช่วยเหลือเปล่าๆท่านผู้ชมจีนก็มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีการค้าขายนี่แหละครับมันทำให้รัสเซียตอนนี้จุกอกเหมือนกันครั้นจะไม่ค้าขายกับจีนก็ไม่มีที่พึ่งขณะที่อเมริกานาโต้นะครับยังคว่ำบาตรแม้ว่าทรัมป์ต้องการจะยกเลิกการคว่ำบาตรล่าสุดก็ไปยกเลิกการคว่ำบาตรน้ำมัน นะครับสถานีน้ำมันลูกออยที่อยู่นอกประเทศรัสเซียดูเหมือนว่าปูตินก็พยายามที่จะเอาใจดูเหมือนว่าทรัมป์ก็จะพยายามเอาใจปูตินในเรื่องของการดีลธุรกิจนี่แหละครับแต่ดูเหมือนว่ามันยังทำไม่ได้เพราะว่าปูตินยังต้องการให้ตะวันตกอเมริกายกเลิกการคว่ำบาตรทั้งหมดซึ่งมันก็อยู่ในข้อสัญญา ยี่สิบแปด ข้อแต่ดูเหมือนว่าทรัมป์เองก็ยังทำไม่ได้ปัจจุบันก็เลยต้องใช้วิธีการค่อยๆเลาะไปนี่แหละครับล่าสุดก็คือการยกเลิกการคว่ำบาตรลูกออยนะครับสถานีน้ำมันที่อยู่นอกประเทศรัสเซียเพื่อที่จะทำให้ปูตินนี่แหละครับยังมีช่องทางหายใจยังสามารถทำสงครามต่อไปได้ ท่านผู้ชมครับปูตินยังต้องทำงานอย่างหนักในเพื่อในการแสวงหาพันธมิตรก็เพื่อหาเงินมาทำสงครามนี่แหละครับขณะที่ทั้งทรัมป์และก็สีเจิ้นผิงนี่แหละครับก็กำลังกลายจะเป็นผู้สนับสนุนปูตินให้สามารถทำสงครามต่อไปได้ผ่านความสัมพันธ์ส่วนตัวและก็เหตุผลทางธุรกิจขณะที่การทำสงครามภายในพอมองเห็นนะครับการล่มสลายของสงครามเกือบสี่ปีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องของรถถังยานเกราะนี่แหละครับภาพอาวุธเก่าๆสมัยเก่าๆตอนนี้มันเริ่มถูกขุดมาใช้งานมันสะท้อนให้เห็นถึงหายนะของการผลิตกำลังรบของรัสเซียว่าตอนนี้มันถูกทำลายย่อยยับขนาดไหนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารัสเซียกำลังต้องไปขุดบุญเก่าตอนนี้ขุดไปขุดมาขุดแทบจะหมดแล้วแหละครับทั้งลูกระเบิดรถถังยานเกราะสถานการณ์ปัจจุบันกลายเป็นว่าปูตินกำลังทำสงครามไฮบริดกับตัวเองท่านผู้ชมครับการทำสงครามไฮบริดกับตัวเองไม่ได้หมายถึงการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้งานนะท่านผู้ชม แต่กลับกลายเป็นว่า รัสเซียกำลังสับเปลี่ยนอุปกรณ์เก่าๆในสมัยสหภาพโซเวียตนี่แหละครับเพื่อที่จะทำให้รัสเซียสามารถยังทำสงครามต่อไปได้มันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียกำลังฟื้นคืนชีพรถถังแฟรงเกนสไตน์ด้วยตัวถังและก็ป้อมปืนครกยุคโซเวียตหลังจากการคว่ำบาตรที่มันไม่สามารถหาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ท่านผู้ชมครับรัสเซียกลับมาประจำการรถยานเกราะชั่วคราวที่ติดตั้งป้อมปืน สอง เอส เก้า โนนา เอส นะครับบนตัวถัง เอ็ม ที แอล บี อีกครั้งหนึ่งตามรายงานของสื่อ บี ที วี ที Infonet ผ่านทางเทเลแกรมเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ ระบบไฮบริดอุปกรณ์เก่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันไม่เคยเกิดพบเห็นไม่เคยเกิดขึ้นในการลุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบมีรายงานว่ามันกำลังจะกลับมาใช้ในรูปแบบของการรบอีกครั้งหนึ่งในสงครามปี สองพัน ยี่สิบห้า ท่านผู้ชมท่ามกลางความพยายามอย่างต่อเนื่องในการนำอุปกรณ์เก่าหรือว่าอุปกรณ์ชำรุดนี่แหละครับนำมาซ่อมแซมกลับมาใช้ใหม่มันสะท้อนให้เห็นถึงการล่มสลายภายในของอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียที่มันเกิดขึ้นจากการคว่ำบาตรท่านผู้ชมครับรัสเซียกำลังเอาโครงเฮสซีเก่าๆนะครับตัวถังเก่าๆที่มันยังเคลื่อนไหวได้รถยนต์ยังติดนะครับมาผนวกกับอุปกรณ์นะครับป้อมปืนที่เอานำเข้าจากอุปกรณ์ตัวอื่นเรียกได้ว่ายกอะไหล่สับเปลี่ยนกันให้มันทำงานได้นี่แหละครับเพื่อนำไปใช้ในสงครามนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียกำลังขาดแคลนรถถังมากน้อยขนาดไหน ท่านผู้ชมครับภาพล่าสุดที่เผยแพร่โดยสื่อ บี ที วี Info นี่แหละครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่าเคสซีรถถัง เอ็ม ที แอล บี นี่แหละครับที่ได้รับการดัดแปลงซึ่งมันก็เป็นยานยนต์ติดตามอเนกประสงค์สมัยโซเวียตติดตั้งป้อมปืน สอง เอส เก้า นาโนนาเอสนะครับซึ่งก็เป็นปืนครกขับเคลื่อนได้ตัวเองที่ติดตั้งบนเชสซี บี ที อาร์ ดี ซึ่งก็เป็นเชสซีแบบเดิมแพลตฟอร์มเดิมเนี่ยนะครับถูกถอดออกจากการใช้งานเนื่องจากว่าปัญหาอาจจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่นี่แหละครับที่เกิดจากการใช้งานอย่างปากหนักเป็นเวลานานทำให้ต้องปรับตัวนำมาใช้งานสำหรับป้อมปืน สอง เอส เก้า โนนาเอส นี่แหละครับมันปกติจะติดตั้งปืนครก สอง เอ ห้าสิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงได้ทั้งแบบยิงตรงและยิงอ้อมไกล เจ็ด กิโลเมตรนะครับและด้วยกระสุนมาตรฐานและ สิบสาม กิโลเมตรด้วยกระสุนแบบจรวดช่วยยิงระบบนี้เนี่ยครับยองรองรับกระสุนต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงซึ่งสามารถเจาะเกราะได้หนาถึง หกร้อย มิลลิ หกร้อย มิลลิเมตรในระยะห่าง หนึ่ง กิโลเมตรนั่นหมายถึงรัสเซียกำลังปรับปรุงพัฒนาเอายานเกราะเก่าๆนี่แหละครับมายำเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้เดือนสิงหาคมปีนี้นี่แหละครับกองกำลังรัสเซียได้ส่งรถบรรทุกต่อต้านโดรนที่ติดตั้งปืน เอส หกสิบ สมัยสงครามโลกที่สองใช้งานอีกครั้งซึ่งนักวิเคราะห์เรียกมันว่าที่นั่งฆ่าตัวตายเหตุผลที่เกิดขึ้นที่เขาวิเคราะห์ว่าเป็นที่นั่งหน้าตัวตายก็เพราะว่ามันไม่มีตัวอุปกรณ์ป้องกัน มีปืนใหญ่โผล่พ้นพื้นขึ้นมาแล้วก็ตัวถังนี่นะครับที่พลเรือนก็ดูเหมือนมันไม่มั่นคงสะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังที่เพิ่มมากขึ้นเบื้องหลังแนวทางแก้ไขปัญหาในสนามรบแบบดั้นสดของรัสเซียมันหมายถึงการขาดแคลนอุปกรณ์ทางทหารรถถังยานเกราะนี่แหละครับมันไม่สามารถผลิตได้ท่านผู้ชมการจะนำเข้ารถถังก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นรัสเซียก็เลยต้องขุดเอารถถังเก่าๆที่ยังพอใช้งานได้นี่แหละครับนำมาแปะนี่หน่อยปะนั่นหน่อยเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนขบวนรถถังและไปทำสงครามได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถนะครับขับพ้นโรงซ่อมบำรุงหรือเปล่า ขณะที่ในเรื่องของสงครามแนวหน้าเนี่ยแหละครับดูเหมือนในไครเมียเป็นพื้นที่ที่ดูเหมือนว่ามันเป็นหายนะมากที่สุดพื้นที่หนึ่งของรัสเซียแม้ว่ารัสเซียนี่นะครับจะพยายามทุ่มอุปกรณ์ต่างๆมากมายทั้งระบบป้องกันเครื่องบินนะครับลูกจรวดนะครับเรดาร์ป้องกันต่างๆแต่ดูเหมือนที่ไครเมียมันกลายเป็นพื้นที่ที่รัสเซียไม่สามารถแก้ปัญหาได้ท่านผู้ชมมันก็เลยมีคลิปวิดีโอที่แสดงถึงความสำเร็จของโดรนยูเครนยังสามารถไปทำลายอุปกรณ์ยานรบต่างๆของรัสเซียต่างๆเหล่านี้แทบทุกวันเหมือนกันท่านผู้ชมครับมันมีรายงานคลิปล่าสุดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับสี่ธันวาคมมันเป็นผลงานของหน่วยข่าวกรองยูเครนนี่แหละครับสามารถปฏิบัติการทำลายเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้า ของรัสเซียในการโจมตีในไครเมียได้อย่างกล้าหาญท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ธันวาคมที่ผ่านมาโดยสามารถโดรนนี่แหละครับมันสามารถไปทำลายเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้า ที่สนามบินฐานทัพอากาศคาซาได้สำเร็จพร้อมกับทำลายระบบเรดาร์เตือนภัยใกล้กับเมืองซิมโพโฟในแคว้นไครเมียเช่นกัน ท่านผู้ชมครับหน่วยข่าวกรอง ยู เค หรือว่า เอช ยู อาร์ ย้ำว่านี่เป็นการยืนยันครั้งแรกถึงการทำลายเครื่องบินรบของรัสเซียบนคาบสมุทรไครเมียโดยหน่วยข่าวกรองของยูเครนก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการไปทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่ไครเมียนี่แหละครับไม่ใช่ว่าจะเป็นระบบคาสตานะครับระบบ เอส สามร้อย ระบบ เอส สี่ร้อย รวมถึงระบบแพนเซอร์ระบบบุ๊กทอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นี่เลยครับมันถูกทำลายเป็นว่าเล่นเหมือนกันขณะเดียวกันรัสเซียก็ไม่หวาดหวั่นยังเสริมกำลังระบบป้องกันภัยอากาศมาในพื้นที่ยูเครนในพื้นที่ไครเมียอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเหมือนกันท่านผู้ชมครับสำหรับ MiG ยี่สิบเก้า นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่ออกแบบมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตปัจจุบันมันก็เริ่มปลดประจำการในหลายประเทศอันเนื่องมาจากว่าอะไรนี่แหละครับการซ่อมแซมการซ่อมบำรุงมันมีค่าใช้จ่ายมากโดยปกติแล้วนะครับ MiG ยี่สิบเก้า นี่แหละครับปฏิบัติภารกิจทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นและเป็นเครื่องบินเจ็ตรุ่นนี้เนี่ยนะครับพัฒนาครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้ ก้าแปดศูนย์ สถานการณ์ปัจจุบันรัสเซียก็จะใช้ MiG ยี่สิบเก้านี่แหละครับในเรื่องของการลาดตระเวนการสกัดกั้นแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของยูเครนนี่แหละครับจะใช้ MiG ยี่สิบเก้านี่แหละครับเป็นเครื่องบินโจมตีทางอากาศจากอากาศสู่พื้นนี่แหละครับปกติก็จะใช้พวก จี บี ยู นะครับที่เรามองเห็นแหละก็มีการใช้งานอยู่เป็นประจำซึ่งยูเครนดูเหมือนว่าพัฒนานะครับศักยภาพให้มันสามารถก้าวข้ามค่ายได้นั่นก็คือการเอามิกนะครับยี่สิบเก้านี่แหละครับไปบรรจุอาวุธที่เป็นแพลตฟอร์มของตะวันตกเพราะนั้นเราก็เลยเห็นปฏิบัติการของ MiG ยี่สิบเก้าเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันในการใช้ บี จี บี ยู สามสิบเก้านี่แหละครับรวมถึง จี บี ยู หกสิบสอง ต่างๆเหล่านี้ไปโจมตีฐานทหารรัสเซียสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมองเห็นชัดเจนเลยตอนนี้นะครับว่ารัสเซียกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์การขาดรายได้จากการที่ถูกทำลายในเรื่องของโครงสร้างรายได้จากน้ำมันอย่างหนักสถานการณ์มันมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าปูตินตอนนี้แม้ว่าตัวเขาเองจะแสดงความแข็งแกร่งนะครับให้กำลังใจนะครับในเรื่องของกำลังพลว่ารัสเซียยังสามารถเอาชนะยูเครนได้แต่ยังตอบไม่ได้ว่าจะเอาชนะเมื่อใดตอนนี้ปูตินเลยต้องลุยไฟต่อไปท่านผู้ชมสถานภาพกลางสถานการณ์ในเรื่องของหายนะที่มันเกิดขึ้นทุกภาคส่วนของรัสเซียในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ